I guess what I'm saying, I guess.
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ning อีกแล้วในช่อง Ning England นะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ดูแดด สดใสเดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปปั่นจักรยานกันนะคะ ที่วอลตันค่ะ ตามไปเลยค่ะแฟนนำหน้าไปก่อนแล้วนะคะนุ่นปั่นไปก่อนละตรงนี้เป็นถนนตรงวอลตันนะคะ เรากำลังปั่นไปเรื่อยๆค่ะ แฟนอยู่ข้างหลังเนาะ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีรถยนต์วิ่งผ่านเท่าไหร่นะคะ อากาศดีแต่ว่ามันลมแรงไปหน่อยค่ะ เราจะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ใช้อยู่เกียร์สี่ค่ะอันนี้เหมือนที่ที่เราสามารถตั้งเป็น เหมือนพวกแคมปิ้งได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เข้าไปในข้างในเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรามีรถคาราวานเราก็สามารถเอาคาราวานของเรามาจอดตรงนี้ได้นะคะ และก็ตรงนี้เป็นดอกไม้นะคะ Darling, what is tree?
Tree.
Cherry tree.
Ah, no, is that the um, is that the cherry blossom, isn't it?
Cherry plum tree.
Cherry blossom.
Cherry blossom ว่าซั่น
Got some horses over there as well.
Where?
Got some horsies over here.
ม้ากำลังกินหญ้าอยู่เลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเรา มีสีน้ำตาลแล้วก็มีอีกสีขาวไปฝั่งนู้น ตรงนู้นนะคะ ขวามือจะเป็นฟาร์มนะคะ ตอนนี้เขาปิดเพราะวันนี้เป็นวันอีสเตอร์นะคะ โอเค ไปกันต่อเลยค่ะ Yes, go!
วันนี้อุณหภูมิประมาณ สิบสอง องศานะคะ อากาศก็ดีแต่ว่าก็มีลมนิดนึงนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าฟาร์มอีกทางหนึ่งนะคะ ดอกไม้สวยมากเลย ดัฟโฟดิล อ่ะ ปั่นกันต่อค่ะ ข้างซ้ายก็จะเป็นที่สำหรับเขามาตกปลานะคะ แต่ว่าตรงนี้ถ้าตกปลาต้องมีต้องมีเป็น license นะคะ ที่จะสามารถตกปลาได้นะคะ วันนี้เป็นวัน Easter Day นะคะ เขาจะมาตั้งแคมป์กันแล้วก็ตกปลากันนะคะ อันนี้เป็นโรงงานทำคอมพอตนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเราเนาะ คอมพอตจะเป็นดินที่เราสำหรับเอาไว้ปลูกผักนะคะ หรือว่าปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นโรงงานใหญ่เลย นี่ก็จะมีกวางด้วยนะคะ นี่กวาง ตรงนี้เป็นฝูงแกะนะคะกำลังกินหญ้านะคะ วันนี้อากาศดีเนาะ อ่าก็จะเห็นแม่แกะแล้วก็จะมีลูกแกะตัวเล็กๆอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ ลูกแกะเขาเรียกว่าแลมนะคะ แม่ แม่ เรามาปั่นจนถึงจะใกล้สุดทางแล้วนะคะ ก็ประมาณแปดไมล์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกลับบ้านกัน ก็จะเห็นวิวรอบๆตรงนี้นะคะ เป็นเมือง Walton นะคะ เหมาะสำหรับที่เราจะมาปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีรถใหญ่วิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Ning ในคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณ
Hit you with that do do do.